กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่าน ที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพบรรยากาศแห่งบุญของญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่วัดราชบรรทม ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ค่ำคืนนี้พี่น้องชาวบ้านพะเนียด รวมตัวกันเพื่อที่จะเวียนเทียนถวาย น้อมถวาย สักการะบูชาองค์พระรัตนตรัยที่มีความสำคัญยิ่งต่อสัตว์โลกทั้งหลาย วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันธรรมสวนะ และเป็นวันสำคัญสากลของโลก ที่คนในสังคมโลกนี้ให้การยอมรับนับถือว่ามีบุคคลบุคคลหนึ่งมีความสำคัญต่อสังคมโลกนี้อย่างหาที่สุดหาประมาณมิได้ และได้ให้สมญานามบุคคลคนนั้นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านมีชีวประวัติและปฏิปทาคำสั่งสอนที่น่าสนใจ จนเป็นที่นิยมยอมรับนับถือ ใครที่จะศึกษาและนำมาปฏิบัติตามอย่างยิ่ง นับตั้งแต่การเกิดทรงเกิดในตระกูลที่มีฐานะสูงศักดิ์เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินสมบัติและความสุขสบาย แต่กลับทรงสนใจในความทุกข์ยากของประชาชน ทรงฝักใฝ่ศึกษา ทั้งทางโลกและทางธรรม จบถึง สิบแปด ศาสตร์ ทางธรรมจบระดับสูงสุดหลังจากจบแล้ว ทรงใช้ความรู้เหล่านั้นช่วยสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่สังคมโลก โดยไม่ย่อท้อ ตลอดจนวาระสุดท้ายของชีวิต จนเป็นที่น่าทึ่งว่าวันที่ท่านเกิด คือวันประสูติก็ดี วันที่ท่านประสบความสำเร็จสูงสุด ท่านตรัสรู้ก็ดี และวันที่ท่านสิ้นชีพ คือวันปรินิพพานก็ดี เวียนมาบรรจบครบรอบตรงกัน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกพอดี ดังนั้นในหมู่แห่งชาวพุทธทั้งหลายจึงพากันจัดกิจกรรม เพื่อรำลึกถึงชีวประวัติ ปฏิปทาและคำสั่งสอนขององค์ท่าน ที่ทรงสร้างสรรค์ประโยชน์และคุณค่า เอาไว้ให้แก่พวกเขาได้ถือปฏิบัติตาม ใช้ชีวิตมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จสมปรารถนา ในภาพที่เห็นชาวบ้านจำนวนมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นวันที่ฝนตกผู้คนจะมากกว่านี้เป็นเท่าตัว เป็นภาพแห่งบุญที่หาดูยากอีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นที่วัดราชบรรทม ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี น้อมพลังพุทธานุภาพ แห่งบุญที่ทุกท่านได้กระทำในวันนี้ อำนวยพรให้ทุกท่านได้รับพลังพุทธานุภาพเสมือนดุจดั่งทิพย์ อำนวยพรให้ทุกท่านสมปรารถนา ตามเหตุตามปัจจัยที่สุดของคำอธิษฐานทั่วกันเถิด สาธุ สาธุ สาธุค่ะ